การน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในเมื่อวันที่ 16 ที่ผ่านมานั้นนะครับ สาเหตุนะครับก็มาจากที่มีปริมาณน้ำจากท้องถิ่นข้างเคียงนะครับ ลงมาในคลองบางใหญ่เป็นปริมาณที่เยอะมากนะครับ ซึ่งแต่ละที่เนี่ยก็มีการบริหารจัดการในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเนี่ยมาลงยังคลองบางใหญ่ทุกๆท้องที่ท้องถิ่นเลยนะครับ ส่วนของเทศบาลนครภูเก็ตเนี่ยเราอยู่ในพื้นที่ต่ำนะครับ ปริมาณน้ำก็จะมาอยู่ที่เทศบาลนครภูเก็ตทั้งหมดเลย แล้วผนวกกับช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยจะมีปริมาณน้ำฝนที่สะสมตกมาในพื้นที่ด้วยนะครับรวมถึงพื้นที่ข้างเคียงด้วยเนี่ยจำนวนเยอะมาก จากปกติที่เราเคยรับน้ำและมีมาตรฐานที่สามารถรองรับแล้วทำให้น้ำท่วมเนี่ยประมาณช่วงหนึ่งนะครับ แต่ในช่วงเวลานั้นวันที่ 6 เนี่ยจะมีจำนวนมากกว่า 2-3 เท่าหรือ 4 เท่าด้วยซ้ำไปในช่วงบางเวลานะครับ ทำให้ปัญหาเกิดขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางเทศบาลนครภูเก็ตก็ไม่ได้ปัดความรับผิดชอบนะครับ ก็ต้องดำเนินการในแก้ไขปัญหาต่อไปนะครับ ก็แบ่งการแก้ปัญหาไปทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครับ ระยะสั้นตอนนี้นะครับก็ได้ประสานกับทางปภ.นะครับกับ กองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ได้ดำเนินการขอเครื่องสูบน้ำนะครับปั๊มน้ำมาช่วย ดันน้ำนะครับออกไปยังคลองบางใหญ่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับ แต่ตรงนี้ตรงนั้นเราก็มีปัญหานะครับที่จะต้องแก้ไขในระยะกลางและระยะยาวต่อไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วง หน้าแยกธนาคารชาร์เตอร์นะครับ ซึ่งเป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญของเทศบาลนครภูเก็ต ซึ่งจุดบริเวณดังกล่าวเนี่ยจะเป็นจุดที่น้ำท่วมขัง เนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนั้นนะครับ เป็นพื้นที่ที่มีระยะทางคลองบางใหญ่เนี่ยเป็นแนวที่แคบกว่าปกติกว่าพื้นที่อื่นๆ ระยะทางของคลองบางใหญ่เนี่ยจากกระทู้ลงมาเนี่ยมีพื้นที่อยู่ประมาณ 12 กิโลเมตร ยังลงมาตามทางผ่านทางกระทู้ผ่านทางรัชดาลงมาเทศบาลนครภูเก็ต เป็นที่น่าสังเกตว่า แนวเขื่อนทั้งสองข้างทั้งสองข้างทางของ คลองบางใหญ่นะครับ จะมีพื้นที่ฟันหลออยู่ไม่มีแนวเขื่อนตลอดแนว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในส่วนตรงนี้นะครับเป็นปัญหานะครับที่จะต้องแก้ไขในระยะยาว ในระยะยาวหมายความว่าถ้าเรายังแก้ไขปัญหาของเขื่อนสันเขื่อนทั้งตลอดแนวไม่ได้ ปัญหาน้ำท่วมก็จะเกิดขึ้น อยู่ที่ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่หรือวันไหนก็ตาม ก็เป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะหนักใจ แล้วก็ต้องรีบดำเนินการแก้ไขนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแผนระยะสั้นเนี่ยก็ได้แค่ สูบน้ำปั๊มน้ำเร่งระบายน้ำออกไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับ ก็คงไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับว่าน้ำทะเลหนุนหรือไม่หนุนนะครับ แล้วก็คงไม่ได้อยู่ที่ประตูระบายน้ำทั้ง3ประตูว่าจะเปิดหรือปิดนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่มีข่าวออกมาว่าประตูน้ำปิดทำให้น้ำท่วมคงไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ ไม่ใช่ประเด็นอย่างนี้นะครับ คือประเด็นปัญหาก็คือปริมาณน้ำที่ ตกทั่วทั้งจังหวัดภูเก็ตนะครับ รวมถึงปริมาณน้ำที่ลงมาสู่คลองบางใหญ่เนี่ยเป็นปริมาณมากจริงๆ ซึ่งไม่สามารถรองรับปริมาณน้ำที่มาเยอะขนาดนี้ได้นะครับ แล้วก็ทำให้เอ่อล้นลงมาบนผิวถนนทำให้บ้านเรือนพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะครับ ครับเชิญคำถามถัดไปได้เลยครับ
ก็คือเรา ตอนนี้ก็คือเราติดตั้งเครื่องสูบเพิ่มใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้ท่านนายกพูดถึงเรื่องของสันเขื่อนนะคะคือว่ามันมีไม่ตลอดทั้งสายนะคะในส่วนของเทศบาลจุดของเทศบาลนี่มีจุดไหนที่เราจะต้องเสริมเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำขึ้นมาอีกนะคะ
โอเคนะครับ คือ แนวสันเขื่อนถ้า ทั้งพื้นที่เนี่ยคงต้องใช้งบประมาณจำนวนมหาศาลนะครับ แต่เราเองได้ผ่านสภาไปแล้วใช้งบประมาณ 13 ล้านนะครับ ในการทำสันเขื่อนแนวเขื่อนตรงบริเวณหน้าแยกชาร์เตอร์นะครับ ก็คิดว่าคงดำเนินการได้เร็วๆนี้ แต่ก็ไม่ใช่สามารถจะรองรับได้ทั้งหมดนะครับ ต้องเรียนความจริงกับพี่น้องประชาชนว่าณวันนี้เนี่ยเราต้องเอาความจริงมาคุยกันนะครับ ปัญหาของเทศบาลนครภูเก็ตณขณะนี้เนี่ยเรารับน้ำมาจากทั่วทุกสารทิศนะครับพอเกิดอะไรขึ้นน้ำทั้งหมดเนี่ยก็มาอยู่ในพื้นที่เทศบาลนครภูเก็ตจากทุกท้องที่ท้องถิ่นเลยนะครับ แต่เราเองก็มีงบประมาณเพียงจำกัดนะครับ ก็เลยต้อง หารือกันกับทางจังหวัดนะครับ ซึ่งทางท่านผู้ว่าเองก็ได้ให้ความกรุณานะครับ เชิญทางโยธาธิการมานั่งปรึกษาหารือเมื่อคืนวันที่ 17 ที่โรงเรียนสตรีนะครับ ได้คุยเอาความจริงมาคุยกันนะครับ ก็ได้ทราบปัญหาทั้งหมดแล้วนะครับก็คิดว่าหลังจากนี้ก็คงต้องหารือกันต่อว่าจะดำเนินการบูรณาการในเรื่องของงบประมาณต่างๆแบบไหนอย่างไรนะครับ ผมเองในนามของเทศบาลนครภูเก็ตเนี่ยก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณา จริงๆแล้วจะมีท่านรองผู้ว่าท่าน นายอำเภอท่านปลัดจังหวัดหลายๆภาคส่วนนะครับ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องโดยเฉพาะ ท่านพลโทอาภากรอยู่คงแก้วนะครับ ผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่3นะครับ ก็ได้กรุณามาร่วมประชุมแล้วก็นั่งหารือกันด้วยนะครับ แล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องการแก้ปัญหาในคลองบางใหญ่เป็นกรณีพิเศษนะครับ ก็ได้รับการช่วยเหลือนะครับ จากทางทหารเรือทหารบก แล้วก็หน่วยราชการทุกๆส่วนราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ได้มาคุยกันแล้วก็มาหารือกันนะครับ แต่ก็คงต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรในการแก้ไขปัญหานะครับ ในระบบราชการก็ไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาได้ในทันทีนะครับ ก็แก้ปัญหาแบบระยะสั้นณปัจจุบันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน ซึ่งตอนนี้เองทีมงานเองท่านรองนายกเองเนี่ย สองท่านก็ลงไปพื้นที่นะครับไปแก้ปัญหากันนะครับ ไปติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มนะครับ ที่ได้รับการประสานงานจากทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมาเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ติดตั้งอยู่ที่ บริเวณ คลองบางใหญ่ตรงจุดหน้าโรงแรมซิลเวอร์นะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งที่ไปติดตั้งเมื่อคืนเรียบร้อยแล้วก็คือตรงบริเวณฝั่งตรงข้าม โรงแรมรอยัลภูเก็ตซิตี้นะครับ ข้างบขสนะครับ ข้างธนาคารไทยพาณิชย์ถนนพังงานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะติดตั้งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอีกจุดหนึ่งก็ไปติดตั้งอยู่ที่จุด ใน ซอยข้างโรงแรมถาวรของถนนรัชดาเพื่อจะเร่งดันน้ำบริเวณแยกธนาคารชาร์เตอร์ให้ออกไปให้เร็วที่สุดนะครับ ครับ ในพื้นที่ก็คงประมาณนี้นะครับ
ท่านนายกคะได้มีการประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้นจากน้ำท่วมในครั้งนี้โดยเฉพาะในบริเวณย่านบางกอกไหมคะ
ครับก็ตอนนี้นะครับก็เรารับลงทะเบียนนะครับ รับ ลงทะเบียนจากพี่น้องประชาชนนะครับ ก็เข้าใจว่าไม่กี่วันนี้คงจะทราบตัวเลขที่ชัดเจนนะครับ ว่าเกิดความเสียหายประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ดูแล้วจากประเมินเนี้ยก็น่าจะเสียหายเยอะทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนเนี่ยจำนวนหลายครัวเรือนนะครับ หลายธุรกิจก็ประสบปัญหานะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยได้ดูจากตัวเลขปริมาณขยะ ที่ทางเทศบาลนครภูเก็ตไปจัดเก็บตามบ้านเรือนต่างๆ เราเก็บไม่ทันเลยนะครับ แล้วของชิ้นใหญ่ๆเยอะมากนะครับ มีทั้ง เตียงทั้งตู้ทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งขยะอะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากนะครับ ก็เป็นอะไรที่รู้สึกไม่สบายใจนะครับ ก็เลยดำเนินการเปิดจุดรับลงทะเบียนผู้ที่รับผลกระทบจากกรณีน้ำท่วมวันที่ 16 นี้นะครับ ก็เหมือนที่นำเรียนเมื่อเบื้องต้นนะครับว่าเราเปิดศูนย์เนี่ยอยู่ที่ สี่พื้นที่ด้วยกันนะครับ เพื่อกระจายให้พี่น้องประชาชนได้ใกล้เคียงพื้นที่นั้นที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดที่ 1 ก็คือโรงเรียนบ้านสามกองนะครับ จุดที่ 2 ก็คือที่โรงเรียนพิบูลสวัสดี จุดที่ 3 ก็คือจุดป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยถนนกาดหรือว่าศูนย์ดับเพลิงเรานะครับ แล้วจุดที่ 4 ก็คือที่โรงเรียนเทศบาลเมืองภูเก็ตนะครับ ทั้ง 4 ศูนย์นะครับ แล้วเปิดเวลาเนี้ยตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึง สองทุ่มครึ่ง นะครับ เพื่อบริการพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะครับ ไม่เป็นวันหยุดราชการ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเวลาปกติในช่วงเวลาราชการ ก็เป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในระดับหนึ่งนะครับ ก็ถือโอกาสที่เชิญชวนทุกท่านที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ มาลงทะเบียนกัน แล้วก็ในเรื่องของเงื่อนไขนะครับ ก็ไม่ได้ไปมีเรื่องของการแจ้งความอะไรนะครับ ก็คือแค่ให้มีบัตรสำเนาบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็มีสำเนาทะเบียนบ้านหลังที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมในวันที่ 16 นั้นนะครับ รวมถึงขอมีภาพประกอบสิ่งที่เสียหายนิดหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวก็มาบูรณาการกันว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไรนะครับ ซึ่งงบประมาณต่างๆเนี่ยก็ต้องคงต้องหารือทางจังหวัดไปด้วยนะครับ ว่าจะขอรัฐบาลยังไงแบบไหน หรือจะขออุดหนุนอย่างไร หรือว่าจะใช้งบของเทศบาลนครภูเก็ตยังไงตามระเบียบข้อกฎหมายทางราชการนะครับก็ถือโอกาสนี้นำเรียนที่ประชุมทุกท่านในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบด้วยครับ